พามาพูดคุยกันต่อนะคะกับทางคุณนิกรจำนงโฆษกคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญปี 2560 ตอนนี้อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณปวีณาคุณอุรชัยครับ
ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ก่อนอื่นอยากให้เน้นย้ำเรื่องของร่างพรบประชามติที่เรากำลังนำเข้าพิจารณาในวันที่ 18 มิถุนายนนี้ก่อนค่ะว่าสาระสำคัญประเด็นที่ประชาชนน่าจะต้องจับตามองมากเป็นพิเศษมีประเด็นยังไงบ้างอะคะ
มีประเด็นที่มีการปรับปรุงแก้ไขคือผมเรียนอย่างนี้ทบทวนไปนิดนึงก่อนว่า
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้นะครับคณะรัฐมนตรีก็มีมติ เห็นชอบส่งไปให้ทางสภาครับแล้วก็ ร่างดังกล่าวของครม.เนี่ยนะครับถึงสภาแล้วแล้วก็สามารถจะบรรจุ พิจารณาในวันที่18นี้ได้ชัดเจนครับแล้วก็ร่างนี้
ค่ะ
ผมเองได้ดำเนินการนะครับไปชี้แจงต่อ วิปรัฐบาลแล้วนะครับเมื่อวันที่6ที่ผ่านมาแล้วก็ ผมได้รับเชิญนะครับหมายถึงว่าทางในนามของสบน.สำนักปลัด สำนักนายกซึ่งเป็นเลขานะครับผมเป็นโฆษกคณะกรรมการนี้อยู่
ครับ
ที่มีท่านภูมิธรรมเป็นประธานนะครับก็จะไปชี้แจงต่อวิปฝ่ายค้านในวันที่17นี้แล้ววันที่18ก็เข้าพิจารณาก็โดยสรุปก็คือว่า ร่างของคณะรัฐมนตรีนะครับที่ผ่านการพิจารณาเรียบร้อยแล้วก็จะมีหลักการนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย6หลักการนะครับ หลักการแรก เอาที่สำคัญขึ้นมาก่อนที่คุณอุรชัยพูดเมื่อกี้ว่าปัญหามันอยู่ที่ double majority
ครับ
ตรงนี้ทำความเข้าใจกันนิดนึงว่า รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการ ใช้กฎหมายประชามติแบบเสียงข้างมากสำหรับปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยมีการมาปรับปรุงแก้ไขไอ้พรบประชามติกลายเป็น double majority ก็คือว่าเดิมเนี่ยออกมาเท่าไหร่ก็เสียงข้างมากถือว่า มีข้อยุติตามนั้นแต่ที่มีการแก้ไขเนี่ยของฉบับปัจจุบันซึ่งยังไม่เคยใช้เลยนะครับก็คือว่า แก้ไขเป็น ผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์นะครับก็คือเท่ากับว่าประมาณ26ล้านเสียงนะครับคนออกมาแล้วก็ในนั้นเนี่ยจะต้อง
ครับ
หมายถึงว่าเห็นชอบมากกว่า13ล้าน5นะครับ ก็เป็น double majority ซึ่งเรื่องนี้เราศึกษาดูแล้วเนี่ยก็เป็นความกังวลอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันเกินเหตุไปแล้วมันจะ ทำให้มีปัญหา
ครับ
คือสมมติลงทุนไปแล้วเนี่ยนะครับในการทำประชามติสมมติว่าปัจจุบันเนี่ยกกต.เช็คว่าบอกว่าประมาณ 3,000 กว่าล้านก็กลายเป็นว่าออกมาแล้วถ้าออกมาไม่เกินกึ่งหนึ่งก็เท่ากับว่าชั้นแรกก็ สูญเงินเปล่า
ค่ะ
หรือครั้งที่สองเนี่ยออกมาเกินกึ่งหนึ่งแต่ว่า มีความเห็นอยู่คุณวรชัยคงได้ยินว่า
ครับ
ถ้าหากว่า มีรวมแบบ ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองก็จะมีการดำเนินการแบบเหมือนกับว่าบอกประชาชนว่า มีคนพูดกันนะครับว่าถ้าอย่างนั้นก็อย่าออกมาใช้สิทธิ์เลยนอนอยู่บ้านดีกว่าเป็นการนอนหลับทับสิทธิ์ไปซึ่งจริงก็เป็นการเสียสิทธิ์แบบนี้อาจจะทำให้มีปัญหาได้ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นกังวลอยู่แล้วก็ทางคณะกรรมการก็เสนอไปคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้ก่อนนะครับก็เลยเสนอเข้ามาหลักการที่ผมย้อนไปอีกทีก็คือดังนั้นหลักการแรกเนี่ยนะครับก็คือว่ากำหนดให้การออกเสียงที่จะถือว่ามีข้อยุติในเรื่องการทำประชามตินะครับ
ครับ อา ครับ ครับ
ให้ถือเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียง โดยคะแนนเสียงข้างมากต้องมีจำนวนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้ออกมาออกเสียงนะครับ
ครับ
และต้องสูงกว่าคะแนนเสียงที่ไม่แสดงความคิดเห็นในเรื่องที่จะทำประชามตินั้นนี่หลักการแรกหลักการที่สองเนี่ยเป็นความเห็นที่ว่าเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายลงแล้วก็เป็นทั้งค่าใช้จ่ายของรัฐและของประชาชนเนี่ยนะครับก็มีหลักการที่ว่าหากมีการกำหนดเลือกตั้งสสขึ้นเนี่ยนะเป็นการเลือกตั้งทั่วไปทั้งประเทศหรือการเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนื่องจากดำรงตำแหน่งครบวาระแล้วแต่กรณีมีเวลาใกล้เคียงการออกเสียง
ครับ
ประชามติเนี่ยอาจจะกำหนดเป็นวันเดียวกับวันเลือกตั้งสสหรือวันเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับ รวมเป็นวันเดียวกันได้
ครับ
ก็เพื่อเป็นการประหยัดทั้งประชาชนและตรงนั้นแล้วก็หลักการต่อมาข้อที่3นะครับกำหนด การออกเสียงนี่นะครับ คือเดิมเนี่ยในกฎหมายเดิมเนี่ยให้ใช้บัตรออกเสียงก็คือเข้าไปที่คูหา แล้วก็หรือวิธีอื่นกำหนดแค่นี้แต่ตอนนี้มีการขยายซึ่งเรื่องนี้เรามีการไปพูดคุยกับประเทศที่เขาทำประชามติเช่นสวิตเซอร์แลนด์บ้างแล้วก็จากการพูดคุยศึกษากันเนี่ยที่จริงการออกเสียงประชามติต้องทำให้มันง่ายโดยการที่ว่า
ครับ
ใช้ไปรษณีย์ได้นะครับหรือว่า
อ๋อ
ออกเสียงทางไปรษณีย์หรือออกเสียงทางเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือวิธีอื่นใดก็ได้นะครับได้หลายวิธี
ครับ
ค่ะ
และซึ่งเป็นการออกเสียงในและก็ในเขตออกเสียงเนี่ยเสียงหนึ่งเป็นหรือเขตออกเสียงก็ได้ซึ่งหลักการเหล่านี้จะทำให้ง่ายขึ้นจะทำให้ประหยัดขึ้นนี่เป็นหลักการที่3 หลักการที่4เนี่ยนะครับก็คือว่าการกำหนดให้คณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยเผยแพร่กระบวนการและขั้นตอนให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงได้รับทราบอย่างทั่วถึงจัดให้มีการแสดงความคิดเห็นเป็นอิสระหรือเท่าเทียมกันเรื่องนี้มันเป็นอนุสนธิครับคุณอุรชัยคุณปวีณาจาก
อืม ครับ
ค่ะ
การทำประชามติคราวที่แล้วเนี่ยมีคนไม่เห็นด้วยกันเยอะผมเรียนเลยผมเองก็ไม่เห็นด้วยกับไอ้รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ยเห็นว่าไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็แต่ว่าเราไม่สามารถออกไปให้ความเห็นได้นะครับหมายว่ามันเหมือนเป็นข้างเดียวที่เขาบอกว่าเหมือนมัดมือชกนะครับ
อืม ครับ
ก็เป็นลักษณะแบบนั้นก็เลยแก้เสียว่า ในการทำประชามติเนี่ยการมีสิทธิ์ได้รับฟังหรือมีสิทธิ์ให้ความเห็นของประชาชนจะต้องทำโดยอิสระตามสมควรนะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อที่5นะครับ การกำหนดใช้เขตประเทศเนี่ยครับเขตจังหวัดและเขตอำเภอเขตเทศบาลเขตหมู่บ้านเนี่ยออกเสียงก็ได้คือหลักการเดิมเนี่ยของประชามติฉบับปัจจุบันนี้นะครับก็คือว่าต้องใช้เขตจังหวัดเท่านั้นนะครับก็คือขยายเป็นเขตอื่นๆได้ในกรณีที่อาจจะทำเฉพาะเขตเฉพาะอะไรก็ทำให้เกิดผลขึ้นได้และสุดท้ายนะครับการกำหนดออกเสียงและที่ออกเสียงนี่หากพื้นที่ใดมีการเลือกตั้งเป็นการทั่วไปเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ครับ
ให้ใช้หน่วยเลือกตั้งเดียวกันได้ก็คือว่า สมมติว่าออกไปลงคะแนนเลือกตั้งสสก็ให้ใช้หน่วยนั้นเนี่ยร่วมกันแต่ว่าอาจจะเป็น อีกคูหาหนึ่งอะไรแบบนี้ก็เพื่อการประหยัดทั้งต่อประชาชนและต่อรัฐนี่เป็นหลัก
ครับ
หกหลักการที่จะนำเสนอเข้าในวันที่18นี้ครับคุณ
ครับ
วุฒิชัยครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าเราผ่านวาระแรกวันที่ 18 มิถุนายนแต่ว่าเรื่องของครม.ที่เห็นชอบเรื่องการจัดการออกเสียงประชามติ 3 ครั้งและส่งไปให้กกต.เนี่ยซึ่งถ้าดูตามกรอบระยะเวลากกต.น่าจะต้องจัดให้มีการทำประชามติครั้งแรกภายใน 90 วันหรือ 120 วันหลังจากมีมติครม.น่าจะอยู่ในช่วง 21 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคม ใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ร่างพรบประชามติมันจะทันตามกรอบเวลาที่สอดคล้องกับของครม.ไหมอะคะ
ทวนไปนิดนึงก่อน
ค่ะ
ว่าถ้าผ่านเรามาดูเรื่องคำว่าถ้าจะผ่านไปได้
ครับ
ค่ะ
ผมวิเคราะห์อย่างนี้ผมประเมินอย่างนี้ว่าผ่านแน่
อืม
นะครับเพราะว่า ไอ้ประชามติพรบประชามติเนี่ยที่มาของมันเนี่ยนะครับโดย สำนักปลัดเนี่ยนะครับได้เชิญ ร่างที่มีอยู่ในสภาสองร่างเข้ามานะครับก็โดยผมได้ร่วมเข้าไปร่วมประชุมด้วยครับแล้วก็เชิญอาจารย์ชูศักดิ์ซึ่งเป็นเจ้าของร่างที่อยู่ในสภาขณะนี้ของฝ่ายรัฐบาลนะครับ
ครับ
ค่ะ
มาแล้วก็เชิญคุณผลิตในฐานะที่เป็นเจ้าของร่างของฝ่ายค้านเนี่ยมาคุยกันกับครม.หมายถึงว่ากับร่างของครม.ซึ่ง เราได้เสนอไปผมก็ได้คุยกันแล้วก็เราเอาความเห็นหรือว่าข้อดีของทั้งสามร่างนี่มารวมกันเป็นร่างเดียว นะครับก็คือตรงนี้มีการปรับปรุงไปรอบหนึ่งแล้วดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไม่ผ่านแทบจะไม่มีเลยคุณอุรชัยครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
มันเป็นร่างกลางที่ว่าฟังความเห็นในร่างที่มีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ก็คือว่าครั้งนี้สสทั้งฝ่ายค้านฝ่ายวันน่าจะลงคะแนนเห็นชอบ ในทั้งสามร่างเลยด้วยซ้ำแล้วก็นำไปพิจารณากันในชั้นกรรมาธิการอีกทีนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็หนึ่งก็ผมความเห็นผมนะครับเชื่อว่าผ่านแน่
ค่ะ
และผ่านด้วยดีด้วยนะครับผมเองก็ท่าน คณะรัฐมนตรีก็มีมติให้ท่านภูมิธรรมในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการ ศึกษาเกี่ยวกับประชามติเป็นคนไปนำเสนอต่อครม.
ครับ
ผมกับทางสปน.ก็จะไปร่วมชี้แจงด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะผ่านเพราะผ่านแล้วเนี่ยนะครับจะถึงขั้นตั้งกรรมาธิการ
ค่ะ
คณะกรรมาธิการที่ตั้งเนี่ยก็คิดว่ายังไงก็ไม่เกิน2 เดือนก็เสร็จนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่ามันมีไม่กี่มาตราแล้วก็คุยกันไปรอบหนึ่งแล้วนึกออกไหมครับก็
ค่ะ
ครับ
น่าจะไปได้ง่ายไม่ติดขัดอะไรพอผ่านแล้วเนี่ยทีนี้ประเด็นเดียวที่เราอาจจะกังวลอยู่บ้างเล็กๆก็คือว่าวุฒิเพราะว่าต้องส่งเข้าไปวุฒิสภาเพื่อพิจารณาในสมมติว่ากรรมาธิการพิจารณาในชั้นสภาผู้แทนราษฎรผ่านหมดนะครับภายใน60
ค่ะ
วันไม่เกินนะครับ ส่งไปที่สวตรงนั้นน่ะสวมีอยู่หรือยัง
อืมชุดใหม่
อืม
นึกออกไหมครับเพราะสวขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการเลือกแล้วก็มีประเด็นนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราก็เชื่อว่าเชื่อในกกต.ว่าน่าจะผ่านไปได้เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ว่ามีสำรองอยู่ตามสมควรของตามกฎหมาย เลือกตั้งการได้มาซึ่งสมาชิกสภา
ครับ
วุฒิสภานี่นะครับก็น่าจะมีสวเพราะมีสว
คุณนิกรแต่ว่าถ้าไม่มีสว ชุดปัจจุบันก็น่าจะกลั่นกรองแทนได้ตามอำนาจที่มีถูกไหมฮะ
อืม
มันจะอยู่ในรอยต่อพอดีนะครับก็จริงๆก็ได้แต่ว่าคล้ายๆว่าเหมือนกับว่าชุดนั้นเนี่ยน่าจะ
ครับ ครับครับ
มาทันพอดีเราก็เชื่อว่าทันกรกฎาคมน่าจะทัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่พอผ่านตรงนั้นแล้วเนี่ย ก็จะ ผ่านไปแล้วก็ ผ่านทั้งสองสภาใช่ไหมทูลเกล้าที่พอลงมาเสร็จแล้วก็ทีนี้ขั้นตอนต่ออย่างนี้มติครม.รออยู่แล้วก็คือมติครม.อีกข้อหนึ่งนอกจากทำแก้ไขพรบประชามติก็ต้องให้
ค่ะ
สำนักปลัดเนี่ยนะครับเชิญ สำนักงบประมาณมาเชิญกกต.มาและเชิญกระทรวงมหาดไทยมา
ครับ
มหาดไทยมาแล้วมาคุยกันว่าจะกำหนดเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่จะกำหนดเมื่อไหร่หลักการตอนนี้ก็คือไม่น้อยกว่า90วันและไม่มากกว่า120วันครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือนายกรัฐมนตรีต้องประกาศวันทำประชามติทีนี้มาถึงคำถามที่คุณปวีณาถามเมื่อกี้ว่า
ค่ะ
แล้วน่าจะเป็นเมื่อไหร่ทีนี้พอรวมๆแล้วเนี่ยนะครับเข้าใจว่ากฎหมายประชามติเนี่ยคือจากที่การประเมินจากการวิเคราะห์นี่นะครับประเมินดูเนี่ย
ครับ
น่าจะเสร็จประมาณปลายปีนี้
อืม
นะครับคือประมาณธันวานี้น่าจะเสร็จแล้วล่ะ
ครับ
ถ้าไม่ติดขัดเรื่องสวเรื่องอะไรนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย90วัน90วันก็เป็นมกราคมกุมภาไม่เกินมีนา
อืม
นะครับประมาณเซว่า100วันก็ประมาณ ปลายกุมภาหรือต้นมีนาหรือกลางมีนาเนี่ยน่าจะเป็นการทำประชามติครั้งแรกได้ทีนี้ถ้าหากว่าเกิดเร็วขึ้นเนี่ยไปตรงกับกุมภาปลายกุมภาอาจจะได้
ครับ
ลงประชามติพร้อมกับการเลือกตั้ง สจทั่วประเทศ
ครับ
ก็เป็นได้ตามกฎหมายนี้นะครับนั่นคือจะเป็นครั้งแรกและหลังจากนั้นมาก็จะเป็นการกลับมาสมมติผ่านประชามติว่าสามารถจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้โดยเว้นหมวด1หมวด2นะครับประชาชนเห็นว่าให้แก้นะครับคือต้องถามประชาชนก่อนตรงนั้นเนี่ยจะกลับมาแล้วก็ทำแก้ไข
ครับ
รัฐธรรมนูญมาตรา256ซึ่งเป็นที่ว่าด้วยนะครับการแก้รัฐธรรมนูญอีกทีแล้วถึงจะรันต่อไปทีนี้เป็นการกระทำ พอทำ256แก้เสร็จก็ต้องเข้าไปทำประชามติครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มีสสร เลือกตั้งสสรจากสสรเสร็จก็ กลับไปเข้าสภาแล้วกลับไปทำประชามติครั้งที่สามพอเสร็จแล้วก็สมมติผ่านก็ ประกาศใช้ครับตามนั้นนะครับ
ครับ ก็
ยังมีเวลาต้องใช้เวลาอีกตามสมควรเลยครับ
ครับยังไงก็น่าจะอยู่ราวๆกุมภาอย่างเร็วที่สุดแล้วก็มีนาปีหน้านะฮะ ไม่เร็วกว่านั้นแล้ว
หมายถึงครั้
แล้วก็ไม่น่าจะช้ากว่านั้น
งแรก
ใช่ครับครั้งแรก
ก็ประมาณนั้นนะครับคือเราวิเคราะห์จากความเป็นไปได้ทั้งหมดแล้วครับ
ครับ ครับแล้วรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็จะยังทันสมัยรัฐบาลนี้อยู่หรือเปล่าครับ
คือ ถึงเวลานี้ผมไม่แน่ใจแล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราคำนวณกันได้ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับว่าการเลือกตั้งสสรนะครับแล้วก็
ครับ
เสนอทูลเกล้าเพื่อขอ ในลงพระปรมาภิไธย3 ครั้งแล้วก็ทำ เราต้องมีการทำประชามติ3 ครั้งการทำประชามติครั้งหนึ่งนี่นะครับใช้เวลาตามกฎหมายเนี่ยประมาณ100 วันก็คือไม่เกิน120
ครับ
วันแล้วไม่น้อยกว่า90 วันแล้วก็เอาตรงกลางเลยประมาณ100 กว่าวันนิดๆ3 ครั้งก็300 กว่าวันแล้วปีหนึ่งแล้วถูกไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการพิจารณาโดยแก้กฎหมายหมายถึง2 อันก่อนกฎหมายประชามติที่ว่าขณะนี้นะครับแล้วก็กฎหมายต่อจากนั้นก็เป็น256คือแก้ ว่าด้วยการแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ก่อนว่ามีสสรอะไรตรงนี้เป็นการแก้ตรงนี้ก็ใช้เวลา2 สภาเหมือนกันระยะหนึ่งแต่ละครั้งเนี่ยไม่น้อยกว่า60 วันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประมาณ2 เดือน2 เดือนแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยตอนต้องไปเลือกตั้งสสรนี่เข้าใจว่าการเลือกตั้งประมาณ60 วันไม่น้อยกว่า 4-5 วันประมาณเท่าๆสสนี่นะครับก็ใช้เวลาพอมีสสรแล้วเนี่ยสสรเนี่ยก็มาแล้วก็ตั้งเป็น สภาร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วก็กำหนดให้มีกรรมาธิการผู้ไปยกร่างรัฐธรรมนูญทีนี้ตรงเนี้ยประเด็นที่สำคัญ ของนโยบายที่ว่าให้ รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นคือการฟังเสียงประชาชนหลักการจะอยู่ตรงนี้เองคุณอุรทัยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าไปฟังความเห็นประชาชนว่าแต่ละหมวดแต่ละประเด็นที่ยกเว้นหมวด1หมวด2นะครับเพราะเราจะคงไว้ อย่างเรื่องการกระจายอำนาจก็ดีเรื่องสิทธิในชุมชนก็ดีสิทธิของประชาชนก็ดีนะครับหรือเรื่องอื่นใดก็ดีทั้งหมดเรื่องรวมทั้งเรื่องสภาด้วยเนี่ย
ครับ
เราต้องไปถามความเห็นประชาชนซึ่งตรงนี้ผมเห็นว่าไม่ควรจะน้อยกว่า60 วันหรือประมาณสัก90 วันหรือ ประมาณสัก 2-3 เดือนหรือน่าจะ6 เดือนใช่ไหมเพราะว่า
โอ้ครับ
ค่ะ
มันต้องฟังความเห็นเหมือนปี 40 ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ที่จะให้ประชาชนให้ความเห็นได้อย่างเต็มที่ตรงนี้สสรจะต้องไปฟัง
อืม
นะครับตรงนี้ใช้เวลาพอสมควรดังนั้นเนี่ยระยะเวลามันระยะมันยาวดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เพียงแต่หวังว่าถ้าโชคดีก็อาจจะทันในสภาชุดนี้แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าตามที่คำนวณแล้วเนี่ยยังไงก็เสร็จไปถึงอยู่ในระหว่างที่ฟังความเห็นประชาชนประชามติครั้งสุดท้าย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ครับ
แสดง
เพื่อจะคือไม่ต้องกลับมาสภาแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างรัฐสภาชุดหน้ากับรัฐสภาชุดนี้ก็เป็นได้
ครับ ครับ
ค่ะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการทำประชามติกฎหมายประชามติต่างๆไม่มีอะไรที่น่าห่วงและน่าจะอยู่ในกรอบเวลาที่ชัดเจนแต่จะเร็วจะช้าจะมีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อไหร่มันอยู่ที่ขั้นตอนการร่างหลังจากนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
อืม
ครับซึ่งเราเหมือนเราควบคุมไม่ได้เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับความยาวความสั้นของการทำของกรรมาธิการบ้างของสสรบ้างการฟังความเห็นของประชาชนบ้างถ้าเรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฟังความเห็นประชาชนน้อยมันก็แล้วเราจะมีประชาธิปไตยมากขึ้นได้ยังไงเพราะเราต้องการรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนเป็นหลักครับ
อืม
ค่ะ
หลักการตัวนี้จะสำคัญครับ
ได้ค่ะขอบคุณคุณนิกรมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณคุณอุรชัยคุณปวีณาทั้งสองท่านและท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ